สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับ รักษาการหัวหน้าพรรคไทยภักดีนะครับ เมื่อวันที่เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณหมอวรงค์นั้นเปิดตัวพรรคไทยภักดีอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยนะครับมีมิตรสหาย เพื่อนรักบรรดาคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ในวงการการเมือง วงการอื่นๆนั้นเนี่ยครับก็ไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม ที่ทำการของพรรคไทยภักดี แถวแถว นนทบุรีนะครับ ล่าสุดนั้นวันที่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนั้น ได้เขียนข้อมูลเอาไว้บน เฟซบุ๊ก เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับ คุณหมอเขียนแบบนี้บอกว่ามาคุยกันไหม ผมเป็นข่าวรุ้งปนัสยาโพสต์ข้อความลงทวิตเตอร์ว่า ยังหยุดสู้ไม่ได้เพราะต้องการให้ชีวิตคนไทยดีขึ้น ผมอ่านแล้วความคิดนี้ของน้องรุ้งตรงกับพวกเราไทยภักดีถ้าเป้าหมายของเราตรงกันชวนมาคุยกันดีไหมเพราะการสู้เพื่อให้คนไทยอยู่ดีกินดีพวกเราน่าจะคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ นี่เป็นสิ่งที่ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนั้นเขียนเอาไว้นะครับ แต่ว่า จากที่รุ้งเขียนเอาไว้บน เฟซบุ๊ก ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชม กับสิ่งที่คุณหมอวรงค์กำลังสื่อสารนั้น ผมเชื่อว่า น่าจะคนละแนวทาง คำว่าคนละแนวทางเพราะว่ารุ้งก่อนหน้านี้ที่รุ้งเขียนนั้นรุ้งบอกว่า เห็นโค้ดกับคอมเมนต์ก็ยิ่งแน่ใจว่าหยุดสู้ไม่ได้และอยากจะบอกทุกคนที่มาโค้ดเม้นด่าเรานะคะว่าที่พวกเรากำลังสู้อยู่ตอนนี้มันคือให้ทุกคนในประเทศไทยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนคือรวมถึงพวกคุณที่มาด่าเราด้วยเราไม่โกรธเลยนะที่มาด่าแต่เราอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีกว่านี้จริงๆ ซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยที่บอกว่า โอกาสที่จะร่วมกันยากเพราะว่าแนวทางของคุณหมอวรงค์นั้นเนี่ยนะครับเป็นแนวทางที่สันติแล้วก็เชิดชูเคารพรัก สถาบันพระมหากษัตริย์แต่แนวทางของรุ้งปนัสยานั้นที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็เห็นชัดเจนว่าแนวทางการที่จะบอกว่าทำประเทศไทยให้ดีขึ้นหรือทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนั้นด้วยการกล่าวหาการด่าการใส่ความการเสียดสีการด้อยค่าซึ่งมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงถามว่า คุณหมอวรงค์กับรุ้งจะมาบรรจบกันได้อย่างไรในเมื่อ ความต้องการนั้นอาจจะตรงกันแต่วิธีการนั้นแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวโอกาสนั้นเนี่ยนะครับยากมากและที่สำคัญคือเวลานี้รุ้งปนัสยานั้นเต็มไปด้วยคดีความเต็มไปด้วยหมายจับเต็มไปด้วยหมายเรียกดังนั้นโอกาสที่จะ ทั้งสองมาบรรจบพบเจอกันในการที่จะสานฝันและบอกว่านำพาประเทศไทยให้ดีขึ้นนั้น ผมเชื่อว่า ยาก ยากที่จะเกิดขึ้นแต่เชื่อในความสามารถของหมอวรงค์เดชกิจวิกรมว่าสามารถที่จะขับเคลื่อนพรรคไทยภักดีหรือขับเคลื่อนแนวทางอุดมการณ์แบบวิธีการของคุณหมอวรงค์นั้นนำพาประเทศไทยไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้แต่แนวทางของรุ้งผมไม่เชื่อว่าจะทำได้เพราะอะไรก็ตามที่เริ่มต้นด้วยความเกลียดชังเริ่มต้นด้วยคำหยาบคายเริ่มต้นด้วยการด่าเริ่มต้นด้วยการตำหนินั้นโอกาสที่จะนำพาไปสู่ความ ศิวิไลหรือสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตนั้นเป็นไปได้ยากมากครับ